ไอ้ไม่มีวินัยแล้วขับอ่ะมันเยอะ
ก็ไม่มีมารยาท
มีจิตสำนึกนิดนึงอะค่ะ
ทางม้าลายคือเครื่องหมายจราจรที่เป็นสัญลักษณ์สากล และได้มีการใช้งานกันอย่างแพร่หลาย เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการข้ามถนน แต่จากข้อมูลสถิติอุบัติเหตุบนท้องถนนในไทย จากสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่าจำนวนการรับแจ้งอุบัติเหตุในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่าอุบัติเหตุรถชนคนเดินเท้า จัดเป็นอุบัติเหตุที่มีความรุนแรงสูงสุด โดยมีผู้เสียชีวิตเฉลี่ยถึง ห้าสิบห้า ราย ต่ออุบัติเหตุ หนึ่งร้อย ครั้ง โดย หนึ่งในสาม เป็นอุบัติเหตุที่เกิดในกรุงเทพ หรือเฉลี่ยถึง เก้าร้อย รายต่อปี ทางม้าลายของถนนอโศกมนตรี คือหนึ่งในทางม้าลายที่มีการเกิดอุบัติเหตุเป็นอันดับต้นๆของกรุงเทพ ซึ่งปัญหาเกี่ยวกับทางม้าลายนี้ทำให้ผู้ที่ใช้งานได้รับอุบัติเหตุ รวมไปถึงมีสาเหตุมาจากการขับรถโดยประมาท หรือขับมาด้วยความเร็วเกินกำหนด และบางคนอาจเคยได้รับอุบัติเหตุจากการข้ามทางม้าลาย จึงทำให้รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย ซึ่งส่งผลต่อการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก
เคยเจอหรือว่าเคยเห็นรถที่ว่าเวลาข้ามทางม้าลายอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่จอดให้บ้างไหมอะคะ
เคยเหมือนกันค่ะ คือมีบางคันที่จอด แล้วก็บางคันที่ไม่ให้ แล้วคือตัวเราก็ต้องไปอยู่ตรงเกาะกลางไง
เขาคิดยังไงเกี่ยวกับรถที่ว่าเขาไม่จอดให้หรือว่าบีบแตรไล่เราบ้างอะคะ
พูดยังไงอ่ะเขาเขาอาจจะ อาจจะรีบอาจจะแบบเอ้ยเวลาเร่งรีบต้องรีบไปทำงานแต่ว่าถ้าในแง่ที่มันต้องใช้ความคิดมันมันมันเป็นเซนส์นะคะที่ตรงว่า ตรงนี้มันต้องหยุดอะไรอย่างเงี้ย
I just wait. For me, I just wait, but uh, yeah, it's uh, it's very difficult paint. But uh, we have to wait uh, the green light. Uh.
แล้วรู้สึกกลัวบ้างไหมคะเวลาที่จะต้องข้ามถนนอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวค่ะแบบถ้าเกิดจะข้ามคนเดียวอะไรเงี้ยก็คือต้องรอคนมาเยอะๆก่อนถึงจะเดินตามเขาไป
กลัวค่ะ คือเลี่ยงที่จะข้ามข้ามแบบทางม้าลาย แล้วแล้วเดินอ้อมไปขึ้นสะพานลอยแทน
ถึงแม้ทางม้าลายจะเป็นเครื่องหมายจราจรที่มีกฎหมายบังคับใช้กับผู้ที่สัญจรไปมา ทั้งผู้ที่ขับขี่รถและคนเดินเท้า เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการข้ามถนน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เส้นบนทางม้าลายนั้นไม่สามารถสร้างความปลอดภัยและความสบายใจ ต่อผู้ที่ใช้งานทางม้าลาย ในถนนอโศกมนตรีได้เท่าที่ควร
ปกติแถวนี้มันมันมันเกิดขึ้นขึ้นบ่อยไหมคะหรือว่าส่วนใหญ่มันเป็นรถรถอะไรบ้างเวลาที่มันแบบ
พี่ว่ามันเกิดขึ้นบ่อยไม่บ่อยมันอยู่ที่จังหวะความซวยด้วยแหละถ้ามันลงตัวนะหมายถึงว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มามาด้วยความเร็วหน่อยนักศึกษาหรือคนที่ทำงานตรงนี้ข้ามถนนโดยที่มั่นใจว่าไฟแดงแล้วยังไงคือมั่นใจอะว่ากูทำถูกอะว่าแบบเฮ้ยไฟแดงแล้วยังไง แม่งต้องไม่โดนชนอะแต่ก็โดนไงมันไม่ได้เกิดที่เราไม่ระวังอะมันเกิดที่ อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ที่ประมาทแล้วก็ไม่ทำตามกฎจราจร บนพื้นฐานของตัวเขา สิงคโปร์มาเลเอาใกล้ๆก็พอมันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ คุณจะไม่คุณจะไม่เจอเหตุการณ์ย้อนศรกลางเมืองหลวงของเขาแต่คุณสามารถเจอที่กลางอโศก
แดงแล้วมันไม่สมควรมามันก็ล้ำไอ้ม้าลายมาใช่ไหมทำให้ฉันติดขัดไปด้วย
อืม
ทำไม่ไม่ถูกระเบียบ
อยากให้แบบปรับปรุงทางม้าลายแบบเป็นทางไหนบ้าง
นี่ไงสัญญาณไฟ
ก็มีปุ่ม
เออ
หรือไม่ก็ ติดป้ายบอกล่วงหน้าสักสองร้อยเมตรอ่ะ
ในขณะที่ประชาชนที่เดินทางสัญจรไปมา หรือที่อาศัยอยู่ในย่านอโศกมนตรี อาจเคยได้รับความไม่ปลอดภัย รวมไปถึงความไม่สบายใจจากการข้ามทางม้าลาย ทำให้ปฏิเสธไม่ได้ว่า ทางม้าลายในบริเวณถนนอโศก ได้สร้างความไม่ปลอดภัยต่อประชาชน รวมไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนน ซึ่งอาจเคยได้รับอุบัติเหตุจากการใช้งานทางม้าลายในถนนอโศก เนื่องจากการไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร การขับรถด้วยความเร็วเกินกำหนด และการวิ่งข้ามทางม้าลายโดยไม่รอสัญญาณไฟในการข้ามถนน หรืออุบัติเหตุอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นบนทางม้าลายเช่นกัน
บ่อยครับบ่อย
รถอะไร
ส่วนมากไอ้ คนขับรถอ่ะไม่ไม่มองไฟมากกว่าครับ
ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะแบบเห็นเห็นเห็นไฟบ้างไหมคะหรือว่าเห็นคนที่แบบว่าเดินข้ามอย่างเงี้ยค่ะ พอแบบมองเห็นบ้างไหมอะคะตรงทางม้าลาย
ก็มองมองไม่ค่อยเห็นนะพี่ เพราะว่าไฟมันไม่มีอ่ะ
มันก็เห็นนะครับ มันอยู่ที่ความประมาทของคนมากกว่าครับอยากให้คนขับขี่อ่ะ ให้ระวังหน่อยครับ ระวังไอ้ คนข้ามแล้วก็ดูไฟด้วย
หลังจากทราบความเห็นของผู้ที่สัญจรไปมา รวมถึงผู้ประกอบการรอบๆบริเวณถนนอโศกแล้วนั้น ทางรายการจึงได้นำประเด็นที่เกิดขึ้น ไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ เพื่อให้ความรู้และความเข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้
ข้อกฎหมายเกี่ยวกับทางม้าลายนะครับ มันก็จะมีอยู่หลักๆสองส่วนนะครับ ตามพรบจราจรทางบกมาตรา ยี่สิบเอ็ด นะ เกี่ยวกับทาง ทางคนข้ามทางอะไรเนี่ยจะอยู่ในมาตรา ยี่สิบเอ็ด ของพรบจราจรทางบก
มีมาตรการในการปรับปรุงทางม้าลายยังไงบ้างคะ
คือมาตรการในการปรับปรุงทางม้าลายเนี่ยโดยส่วนมากแล้วนะเราก็จะสำรวจว่าจุดใดที่ที่มีคนข้ามทางม้าลาย ทางม้าลายจุดนั้นน่ะมีการชำรุดไหม เช่นว่าผิวทางชำรุดไหม อ่าผิวทางชำรุดก็ซ่อมทางแล้วก็ทาสีทำทำเครื่องหมายจราจรขึ้นมาใหม่
ทำไมทางม้าลายอะค่ะบางจุดถึงมีปุ่มกดให้สัญญาณกับว่าบางบางบางจุดเนี่ยจะไม่มีปุ่มกดให้สัญญาณค่ะ
ถามว่าคือมันอยู่ที่ปริมาณนะเพราะนั้นบางอย่างมันมันขึ้นอยู่ที่บริบทของของแต่ละสถานที่นะ
แล้วถ้าเกิดว่าแบบพบเห็นทางม้าลายที่ว่าไม่ได้คุณภาพอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเสื่อมสภาพอย่างเงี้ยค่ะประชาชนสามารถแจ้งไปที่หน่วยงานใดได้บ้าง
ส่วนมากแล้วก็ก็จะแจ้งผ่านตำรวจเรานี่แหละตำรวจเราก็จะเป็นตัวกลางสื่อสารไปยังเจ้าหน้าที่หน่วยถ้าเป็นของกรุงเทพก็เรียกว่าหน่วยหน่วยบพิตรคือหน่วยที่หน่วยบพิตรนี่เป็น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 นามนามเรียกขานของของของฝ่ายช่องอ่าอะไรช่างช่างที่เขาทำระบบไฟฟ้าการจราจรของของกรุงเทพ และขณะที่มีคนข้ามอยู่กำลังจะจะข้ามอยู่เนี่ยคนกับรถจะต้องหยุด นี่นี่เป็นเป็นเป็นมาตรฐานสากลซึ่งทั่วโลกเขาใช้กันว่าเมื่อมีคนข้ามปุ๊บผู้ขับขี่รถเนี่ยโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นที่ที่ต่างประเทศเนี่ยจะต้องหยุดให้คนข้าม คือคนคนข้ามทางจะจะมีสิทธิ์มากกว่า
ถึงแม้ทางม้าลายในบริเวณถนนอโศกมนตรีอาจยังไม่ได้รับความปลอดภัยในการใช้งานได้เท่าที่ควรซึ่งวิธีการลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุที่ดีที่สุดอาจเริ่มมาจากความไม่ประมาทในการข้ามถนนและการขับขี่ตามกฎจราจรเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้งานและลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุที่มีสาเหตุต้นๆมาจากความประมาทและความเคยชินหากประชาชนทุกคนร่วมมือร่วมใจกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้งานทางม้าลายเช่น ชะลอและเตรียมหยุดรถให้คนข้ามหรือมีสติในการเดินข้ามทางม้าลายอาจทำให้ลดการสูญเสียรวมไปถึงความปลอดภัยจากการใช้งานทางม้าลายในอนาคตต่อไป